ກາບທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີແລ້ວກໍສະຫວັດດີທຸກຄົນເລີຍ. ມື້ນີ້ນີ້ມາເສຍຫຍ້າໄຮ່ທຸກຄົນເລີຍ ມາເສຍຫຍ້າໄຮ່ກະແມ່ ແລ້ວກະສາວມີໄຊ ແລ້ວກໍກັບຜູ້ສາວທຸກຄົນເລີຍ. ຫາກະມາຮອດທຸກຄົນ ຫາກະຜູກຄວາຍແລ້ວ. ຕອນນີ້ວ່າຊິເຮົາເສຍຫຍ້າໄຮ່ທຸກຄົນ
ຜູກຄວາຍໄປ
ຜູກຄວາຍ ເອັດຄວາຍລູດ. ຊື້ນ້ຳເປັບຊີມາສູ່ກິນ ເຢັນໃສ່ໝົດແລ້ວ ເຢັນໃສ່ເຕັມໆນັ້ນ.
ເຕັມປະເນຍ?
ເອົາ
ເຕັມລະ
ປານີ້ຈຸ່ມເຂົາຊ້ອນ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ປາມາເສຍຫຍ້າໄຮ່ມື້ທີສອງ. ໂອ້ຍ ລ້າງເສຍໄດ້ ເລະ ລ້າງເສຍໄດ້ ເທຂີ້ດິນນັ້ນ.
No, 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 no.
ທຳໃສ່ກັບແມ່ນະ ໃສ່ນ້ຳມາທຸກຄົນເດ້ ຄືເປັນຍາງມາ ເຮົາເອົາມາກ່ອນ
ຫາຍາງກ່ອນເນາະ
ເຮົາຂີ່ລົດມາທຸກຄົນເດ້
ຍາງ
ໄປ ເຮົາມາຫາ ໄປທຸກຄົນ ເຂົ້າໄປເສຍຫຍ້າໄຮ່ບັດນີ້. ບໍ່ເສຍກໍບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນ ຖາງເອົາ ເອົາພ້າຖາງເອົາທຸກຄົນເດ້. ຈັກພັດຢູ່ຕະໜ້າ ກັບເອົາຈັກປ້າຍພັດ ຈະມັນຖືຕໍໄມ້ ຕໍໄມ້ຫຼາຍທຸກຄົນເດ້. ຂະໜາດພ້ານີ້ຟັນຕະຫຼອດ ຖາງພໍດຳພໍດີທຸກຄົນເດ້.
ແບບນີ້ບໍ່?
ຮູ້ໄດ້ທຸກຄົນເດ້. ໄປ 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 ເຮົາໄປຖາງເຕີ.
ຍັງຂາຍຂອງ ຍັງບໍ່ໄລ່ເຈ້ຕໍ່ໄມ້.
ການຫອຍມະແລງບໍ່?
ເອີ ການຫອຍແລງໆນະ. ເອົາມາຍັງສົ້ມ.
ປ້າຍທິ່ມ ປ້າຍທິ່ມ ປ້າຍຍອງນີ້ທຸກຄົນ ຂາດອາຍານະ. ເອີຍ ເອົາຄັກເອົາແໜທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ປ້າຍກົກມັນລະ
ມາກົກຂີ້ໝາ. ຄືອີຫຍັງວະ?
ດຽວ ໂຕເອົາເຄື່ອງເຮົາລົງມາຊັກນຳເລີຍ. ເຮີ້ຍ ໂຕກະຊັກແລ້ວກະເອົາເຄື່ອງເຮົາລົງມາຊັກ.
ເຮົາໄປແຄດມູນເດ້.
ແມ່ນບໍ່?
โอเคนะปลูกมันเด้อ แต่ตัวรองตัวนี้มาผาเฮาให้ตัวนี้
บ่มา
แล้วแข่งกันเด้อ เอายังอ้อตัวไปเอาไปทาง
ครับมัน ตามวันนี้กะ
มันก็เอาพอดอนี่
เฮมิเนตกะหง
หลายเติมแล้วทุกคนนะ ทางก็ ไม่ได้ทางคักแน่ทุกคนมันก็นะจะเป็นแต่ใหญ่หรือบ่เป็นแต่ใหญ่ดอกนะ
บ่เป็นไปง่าย
โอ้โห ข้างกอนอะไรกอนไม้ลายตัวนั้น ตัวนี้ทางอันนี้ หญ้ากับพิลึกพิโลทุกคนเลย ฮ้อนทุกคนเลยบ่แดดแต่ฮ้อนทุกคนเลยนะ อากาศพอดีอบเอา
ขามานะเย็นมาเย็น
เท่าที่ถ่ายปูบ้านมา
ฮะ
เท่าที่ถ่ายปูบ้านมา อ่ะทุกคนสักพักมือทุกคนเลยฮ้อนปะ
ฮ้อน
ฮะ ฮ้อนเนี่ยเซอร์สองสามตัว
อบอยู่คือซ้ำอะไร
จำเลยเด้ อะไรกันดำๆนั่นนะ ขาวกว่าเลยนะทุกคนมาเสียหายจอยมาไล่ เสียหายซอยสองมือนี่ขาวกว่ามาไล่นะ
อบเด้
โอ้ทุกคน ขอโทษกับสเอมามันนี่ มาบ่มาผัดมาทุกคนเลย มาได้เอ้ย มือเลยได้
เสียยันผล
โอ้ยมาแต่ตะเวนทะเลหึนพว มาแต่ตะเวนทะเลหึนผู้เริ่มมาซอยกระกระดอ
7 โมงเนาะ
9 โมง ฮะ
บีเอ็งสิลงมาบ่
แม่นะ
โอ้ สบายดี ไป
มาหอนกระหม้อพาเขาเลยทุกคนเลย
มาเบิ่ง มาเบิ่งกันบ่ไล่ครับอันน้องไผ่ทุกคนมาถางหญ้าสิพานแล้วบ่มาเบิ่งกัน โอ้ปกะ พอแต่ใส่ได้ทุกคนเลยแต่ว่าเรื่องคักนี่ยังบ่ซ้ำบ่ทอดบ่เริ่มบ่ไล่เฮ็ดเวะนี่
<laughs>
อาจจะได้มาสอนบ่ไล่อีกได้ ยังเฮ็ดเวะก็ยังไม่ทันคักมาเลยนะ <laughs> เอ๊ะบ่มอนนี่เลินการแล้วบ่มอนบ่ได้มาบ่มอนนะ เลินสันแล้ว
หมอนเลือนคันเลย
บ่มอนเลินสันแล้วยังสะแอแล้วก็เพอลาจะมาเฮ็ดเวะนี่ได้ <laughs>
ห้าก็เดินชันจ้ะ
สะแอนะ ท้องฟุ้งมาให้พี่นานะ
มาได้
อ่ะ
เขาตาย
เดินสันมันก็ต้องท้องฟุ้งอยู่แล้ว
เฮ้ยเช้ามีมาโคไล่ไปแล้วยังเลือนชันได้
เออ ฟันยะมาโคล่าไปได้เดินสันนะเจอแล้ว
มอนะอูเป็นสนอ
เออ ขี้โพนแล้วแต่นะ
<laughs> ไหวปะ หืม เออ ไหวปะ ตะหือนะทุกคนนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนได้หลายแต่ทุกคนมื้อนี้นี่อากาศสีฮ้อนฮ้อนได้ทุกคนเพราะว่ามีแดด
เอา
เอาผมมีลมกับบ่ ลมกับเบอร์ไม้ตีก็บ่เย็นทุกคนนะ เช้านี้มานี่ ไปฮอดผู้ทุกคนไอ้ฟ้ากอไม้ตัวนะ ลงไปพูดได้มันนี้กะ
สโลบอยัง
มอนเพิ่งเว้นเลยเนาะ
เหมยกับสะพักเกาะไปสะพักแล้วกอไม้ฮั่น ผม
หมุนตามขึ้น
เอิญไปเลยบาได้ พักพี่เดี๋ยวเขาเอิญ
ปลาโม่เขาเอิ้น
ถ้าเขาเอิญเขาลืมป้าเขาบ่เอิญเขาบ่ลืมเนี่ย พี่คือมันลิ้นนั่นเลย
คือประมาณเนี้ยแม่ให้เขาเอิ้นปีเคยได้ประมาณนั้นได้ ประมาณนี้แม่ให้เขาเอิ้นเขาเอิ้นปีเคยได้
เออประมาณเจ้
เอ้ยประมาณได้แบบนี้ได้
ประมาณเขาเอิญ
เออได้แบบนี้ได้
เขาเอิ้นประมาณเคยแม่ก็ยังประมาณ เอาได้มือเฮ้ยเอาได้
อ๋อดูกันทำไมนะสาวซ้าย
เออแก่แล้วเนาะ
แก่ทั้งบ้าน
แซ่บทำไมนี่
แก่
ยังไม่ไหลได้บ้านนี้เอาแต่โถนั่นเนาะ
ทำไมไหลเต็กโด่งบั้ม โคตรบ้านนี้
ย่างบ่ได้
เดี๋ยวได้ทำเรือ พอแก่แล้ว
แมลงกับการหอยแต่มืออื่นกับการปลาแต่มือฮือกับการกบ ได้หมดทุกอย่างอย่างมือ เนอะลุน เออได้ไหม <laughs>
ไม่ได้บอกกับมาพอมานอนพีนะ
บ่แม่รุ่นว่าเมื่อนอนจัง5-6 คืนได้ละ
เจ้าของว่าอีก ชื่อว่ายังนั่นไปเลิกแล้วบอก โอ้หอนได้แล้ว
แดดออกแล้วบัดนี้แดดมังแล้ว
อันนั้นเคยไปดับหมูได้หมูนี่ คืนนี้ฝนตกครับ ใส่มัน
สิยากับตะพูฮักทีแล้วทุกคนเลยนะ ทางภูเราบ่ได้เสได้ทุกคนเลยเพราะว่าเอางูควายลงกินมาเลย เสออมไปนี่นะกะ ปีหน้าเนี่ยพอเสโทรัดไปหันทุกคนเลย แถวนี้เราเป็นโซนนอค่ากับโซนโก้ยต่อไปนะ มันกับสิยาปูแล้วทุกคนเลยปูปีนี้ก็บ่ได้ซ้ำ แถวนี้เราโซนนะ แม่เพชรปูมาโทดินทุกคนเลย ตอนนี้ก็ตะเวนเทงทุกคน ก็สิพากันอ้อแล้วมันนี่กะ ไปอ้อทุกคนเลย เบิ่งมือทุกคนเลย ฟันพาลายจุดเส้นยกยกใช่
สียาเขา
ไปทุกคนอ้อมาดิ แดดบดแล้วบัดจะอ้อผัด นั่นก็จักโมง บ่เห็นซ้ำทุกคนเลย ไป
อ๋อ หลุดออกสิ
หากะ10:51ทุกคนเลย บริผ้าเอาสายได้ทุกคนเลย เมยแล้วนี่กะปะ เป็นเหรอ
น้ำยังปักตีน ทงนี้ มา
ไปทุกคนเอาไปหาไอ้ยูไอ้กิน มาทอนเพิ่นเอาหอยมาทุกคนเลยเพิ่นเอาหอยปังมาจากเอามาทั้งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้ากอง
เอามาเลยทุกคนเลย
คนนึงจับคนนึงยับจับใครมีจับก็มันตกลง
พี่เลอ
อันนั้นเลยทำมันเลยดอนหองทำ
มันตกเด้
ครับพี่พี่
ไปไหมไปกลับไหม ไม่ได้
ฮะ ต้มหอยเชอรี่
ไว้มันจะกระตุกเด้ มัน เกือบก็ปีบุ
มีแต่หน่วยใหญ่เนาะเอาไปปล่อยอยู่เมืองเขานะจังหน่วยเฮ้ยหน่วยนี้นะ ปอตัว
ถ้าผมปังนี่ทำไมเนาะ
กว่าอีก
เคิงกูกระดังสี่นี่ เอายาวหอยขมมันมีเอาเฮ้ยไปแล้วมันไม่จับมันหอยเสรี
มันน่าเหงนะสุว่าเหงเหงนะ
วานเขาไปดังไฟนั่นนะ
นี่ไงเอ้ยพอไปปั้นหอยไฟนะ
ว่าได้มันอันนะมันบินได้
อ่ะ มาหิ้วน้ำก็ทุกคนนะ ล้างแข้งล้างขาเลย น้ำนองก็หลายเติบทุกคนเลย โอ้ หน้าตาลงลอยแล้ว ไม่เปิดว่าน้ำนะเชาะ
ลืมเลยเนาะว่าเอาคู่ลงมา
มาเร็วเร็ว
เอามาแล้วเอามาใช้
มาแต่บ้าน มาทุกคนโลกชักเขิงก่อน
เอามาที่บ้าน
แม่เอามาอีแม่แม่
<laughs>
แม่เอามาอีบ่ ผักบกนะ
ทักมึงมัน มึงหมานอน
เม็ดมานั่นแหละ
กันเก้าแล้วแล้ว หน้าพักกระเสีย
เลย นี่ โล
มาอะไรนี่
หนาวแล้วพอละ
เลยวะ
หนาวหนาวทุกนะ
พักอันนั้น ยังก็มีตัว
มันกัดข้าวมันที่ลงเพราะ
ลงมาแล้วทอย
โล เด็กเมลงพัดลงลงพัดพอดีหักกระดาษใช่ไหม
ดำ
เอาโบกมาดิ
แม่ว่าจี้พี่เบลอบองมันนี่เป็นจี้เพื่อบองแก่มันนี่นะ มือจี้พี่แล้วเนาะ
อ่อนนะ เอออ่อนแล้วก็
เออสลัดได้แม่เคยว่าเฮาตะเฮาตะเก้า
แล้วก็คูดเอาเท่านั้นล่ะแล้วก็เสือเกิดแล้วก็ อัพเลย
ตอนตัวพ่อโบดเขาลงนี้ตัวพ่อ เขาต้องเล็กขัน
ทิมมาเลย เปิดมันนะกับตัวก็
บอที่บริมรอยไม่ได้ตัวนี้ เขาต้องเลยเอาตามอ้อได้หอยนะหอยเชอรี่
ไข่มันเนาะ
โอ้ตัวต่ำเสื้อมาหุ้งได้ปีนั้น เพื่อมาปีผมบอกตอนนั้น
เดี๋ยวนี้
กินนี่เด้
เฮาสองคน
เอามาแต่เสียวะ
ตัวซื้อมา แต่ดงหิน
เออเขามาซื้อเขามาแต่ อันกู้สองมาตอนนั้นเฮ้ย
ซื้อค่ำแม่นเลย
แมนบ่
เห็นบ่
เจ้าได้ไปซื้อค่ำอยู่เซโน
เดี๋ยวซื้อหอยมาโป้ เอาเปิ้อันนี้นะเอาไปห้อยห้อยห้อยแล้วเอ็ดห้อยประดับประดาให้คักได้
หอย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 
สีมันเลิงคักนะ นะโอ้ตัว
บ่าวคือเจอ
น้องน้อยใหญ่เฮ้ยปีเหมิดแล้วเฮ้ย
เขาไอ้กินมันก็หมดแล้ว
เขาถ่ายเครื่องไหมสอนเขาแกะเลยนี่ นี่เอาไหม
อ่ะ
หมึกปลาอันเก่ามันก็ออกป่ะ
แกะตามเนาะนี่ ตามหอยเชอรี่
บ่ออกก็ได้ปีเอ้ย กันเลย
อันเลยบ่ออก
เจ็ดนะ
ว้าดอก
เออ
มันไปจะกินมั้ง
เบลอแล้ว
อ๋อ
เป็นปลาชอบปลานี่ด้วยจ้ะ
ตาหอย
รู้จักอยู่บนป่าจะถามทำไม
ถามทำไม
ขายไม่ได้ ปลาร้านเชื้อคืออยู่ดอก ปลากั้ง
เออแม่ เนี่ยหายบนแอนนั้นนะ
กอยหอยเชอรี่ทุกคนเลย
ถามแม่ชายจะไปทำงาน
โธ่
เราจะไปหน้าให้แม่เขามาคิดถึงนั่นนี่ แล้วมันที่น้อยเพชรพอดีเด้
ทำบ่อย่าไปไทยอย่าไปไทยนะ
มาแล้ววะไอ้ตัวแอนนี่ตัว ป้ายัน
กึดกึดคักนะ
อะไรแล้วส่งเขาดองส่งทีละเงินที่แล้วจ้ะ
ซุปเพื่อบ่จักเนาะ
หาไปหาอยู่เห็นไม่
แม่อะไรมาคิดห้าวของเขาโค้เขาเอามาละ เห็นแม่มีเฮ้อ
อืม
เอามือสองมือ โอ้ยยุ่งมาสองมือ
อืม แซ่บอยู่น้อย
ตาย เออกับเสื้อมะนาวเต้นบีมะนาวหวานเต้นคักนี่
แม่เขาก็เริ่มหาน้ำกันหนูบ่เฮ้ยได้
อะไร ยาเท้าเอาไปเลี้ยงเพื่อน
บ่เฮอกับใครแน่อยู่ดอกปีเชียวลุบแล้วปี ปีสิลุบเลยมีเฮอก็ มีเฮอก็ลุบแล้วปี
ดูไปเลย
น้อยอยู่น้อย
เดี๋ยวโทษเดี๋ยวพอสถานมันได้
เฮ้ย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 
มาได้ไหม
เอาไหมตัวมันคือ
ใบนกข่าทุกคนเลยลูกกับเจียวป่าเจียวป่าบะมอนเซอร์บิดขึ้น
ลูกเพอก็ไม่ยา
แข่งกันผู้สิไว้
ข้าวพันต้มป่าใด
เอาป่าตกกันไปแล้วถึงลง
กับบ้านได้ต้มมันค่ะเอาป่าเชื่อมัน
มาสมาพี่โทษทีนี้อ่ะ
เพราะว่า
มากำพี่ก็ได้มาพี่รถเฮ้ยพี่โทษนี่ โอเค
เป็นอะไรแบบนี้นะ
เก็บพอหมดทุกอย่างทุกคนเลยนะเดี๋ยวแต่ต้มป่าทุกคนนะต้มป่าถ้าป่ายังไม่ได้ลงเลย
ยัง
ไป ทำลูกนะคะต้มพักต้นมากับ ปีอื่น
นี่เนาะเอาเชื่อมยะอันนี้ก็
เอาเฮ้ย
อันนี้เนี่ย
อ้าวว้าวฝนตกนะน้ำไหลลอดพื้นนี่อยู่อันนี้แหละค่ะตกตัวไฟในนี้แหละ
อยู่เลยอันนี้พนะรถฟืนกระเด้ง ลงไปนี่พนี่งอเนี่ยนี่
เอาไหมเอาทีละหมุนเอา ดังอยู่ในนี่มันเป๊ะ
โย่ ถือผมเลยสิโย่
เปิดจอบเลย
คันนี้
ยังเป็นยาก
ก้อยหอยมือคันเฮ้ยคันกระลากกระลากกระลาก
ขี้มือกินเลยยืม
งั้นไปพอคันก้อยหมูขึ้นเลย
เคยตัดขี้มือกินเลยคือ
บอสูตรนี้เราต้องกัน นะ
เซฟพรจากการ เอาบริคันป่ะคะ
ฮะเอาลืมเลย คือซื้อมะนาวเลย
เอาบริคันป่ะ
โอ้ก้อยหอย
บ่คันก็ได้ก้อยหอย
คันแบบน้ำมันน้ำโน่มันออกมาเลย
มันแม่นสูตรโบราณได้ ฟัง บะทอนฟังบะทอนสูตรให้กินไฟนี้บ่ต้องคันนะแสเอ้ย นี่แหละต้องฝึกฝนนะบะทอนไปนะแส
บ่ต้องคันเพราะว่าช่วงนี้บ่ทอนคันโค่นก้นดู
<laughs>
เจ้าได้ค่ะ
ไปขี้กะเอาเฮ้ย
ติดตามมือ
เพราะส้มมันอันนี้ก็ส้มด้วยนะเฮ้ย
เอาเปิดมะนาวเนาะเลย
น่าซื้อแล้วหอมๆได้ น่าซื้อหนักเลย
ของเขาตู
เจออีพอเห็นอีพอเว้านี่ มันโกยโหยนี่โกยปีโกย มันบอก มันเป็นเจียวกบนี่ มีน้ำมันส้ม
โบถือ แนวมาได้นี่ไง
คุณยินผัดว้าว
ถ้าก็ให้ฟังหน้าเขาอันเด
แม่น เลยแม่นเว้าเลยแต่มันเยอะสุดมากเลยเว้า
ไอ้ที่ล่ะ ตอนไปคารน
อ๋อตัว เปิดแล้วเปิดแล้ว
หลายดีเนาะ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
พอดูนี่นะ
โอ้ได้สปลาดุกปล่อยลงก้อยเนาะ ล่ม เป้าหม้อทุกคนเลย
กินเมื่อจะว่าหอมนะ
อ๋อต้องปีกของได้มาถูกใช่
นี่คือเป็น
แซ่บเลย
ย่ำเป็นเหมือนนั้นเฮ้ย
ก้อยหอยทุกคนนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นแซ่บเลย แบบตักซึ่งมันมีห่อนะพอดีเลยนะตอกตักซะนี้
เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้ว ลองแล้วนะ
ฮะ
ลองแล้วนะ
วาได้เฮ็ดให้เบิ่งสิวัดมาซะลองมาซะมาไล่เฮอลองมากะ โอ้ย ถึงมาเอาจังน้อยนี่ มา
อืม
เอาพักเอาเลยก็ได้ ที่โทษแล้วก็ได้
กดลงเลย
แล้วก็เอาซาได้แดะใส่คลุกอันถ้วยก็ได้
กดลงเลย
อืม
เอาโหพวกนี้เอา
บ่คนเยอะ คนเยอะต่ำ
กระดูกมันเฮ้ยบ่พวกนี้ เดี๋ยวเอาไปทาหูนี่
แม่พ่อ พอต้องกินตรงอื่น
ก็ตา
อย่ามัน เดี๋ยวเลิกกินนะเฮาเยอะเข้าแล้ว
เจ้าจะได้จะเขาละ
หอมเชื่อเห็นแล้ว
เจ้าก็เอามาบอก
เออ
เจ้าได้หก
ล้างล้างเชื่อ
เยอะเลย
พอแล้ว หมดแล้วปะ
ยังช่วงอัน
นี่ร่อน มันเยอะเข้าแล้วทุกคนเนี่ยเอเทอร์มอบิน
เอาบักจักนะมีผู้สาวแล้วแม่ จักกันเด้
สาวก็เลย
จักลูกตาแล้วสาวบ้านบ้านนั่นแม่
แมนกินข้าวปะ พอเลยเนาะ
เอ๊ะ
สุกแล้วนะ
ยังไม่ยุบ
สี่ดูได้
มาทุกคนเรียบร้อยแล้ว กินข้าวกินน้ำแบบนี้ทุกคนเลย
ไม่แม่ไม่เกิดลงละ
เอาเลย เดี๋ยวเอาเกย
โอ้ย
อืม แล้วมาเด็กเด็กนี่มันก็น่ากินหมดเลย
ใบอีหยังนะ
โลพักวีไปเด็ด
ใบชมเซล
ประมาณได้
ใบพอดี
พอดี
ใบพอดีลืมเกย
ลงยานะ
จอก
อย่างลูกงอเท่าไหร่จะมาลง
นะสองจอกก็พอละพอกระจอกหนึ่ง
เอามาทุกคน
เอาเจอไหม
เจียวปลากับก้อยหอยทุกคนเลยมาเลยรุ่น
เห็นไหมเห็นไหมพอแล้ว
พอแล้วน้ำนะ
พอแล้ว
กล้องเขาดิ
ยำตัวนะ
เอายืนมือเจ้าถ่ายคลิปค่ะ
ที่มึงปากเข้มก็เป็นแล้ว
ลองดู
เข้มชีพกัน
นี่อันนี้ใส่กันเลย
ทำหลาน
ว้าว ถ้าสมมติเขาเยอะกับข้าวไม่ได้กินกินไหน ถ้ากินต่ำนี้เอามานี้
ใช่ไหม
เห็นไหม
อ๋อ
ผมโค้งต่างชาติเลย
อืม อืม อืม
เนาะ
น้ำไหม
เอานะ
นี่มันได้ โต๊ะนะทุ่มแน่นนะ
อ๋อมเดียวกับน้อยตั้งแต่น้ำหน้า
เราติดมือ
อืม เอาไม่ติดอ่ะ
ติดมั้ย
ทำไม
อยากกินข้าวยังเส้นอยู่
เยอะคำไม่ไปเลย
ไม่เลย
นะบ้าง ไม่เดี๋ยว
ป้าเห็นจะมาไหม ก็นอนเป็น
เรื่องแบบน้ำแล้วก็ยับ
เห็นอยู่ นอน
เห็นนะ
ลาไปเยี่ยม
เป็นอันนี้ฮะติดติดติดอันนี้นะ จะ ข้าวโกนปากก่อนนะ
มันคือยังไงอยู่ใช่ไหม
คำใหญ่นะเอ็ดจนถู กินปลาเอา
เขาน้ำบักไปได้ เฮ้ยจับปลามันเฮ้ยจับไหนมัน
ทำแม่ไม่
รู้จักว่าอีเทาะมาพี่แล้วก็
พักผ่อนแล้วแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็
เออ
กินตามปีโก้ต่อทุกคนเลย
เออกินแล้วแล้วก็เฮา
แล้วเฮายังหมูส้มเลยอ่ะ
กินแล้วแล้วก็นอนพักผ่อนอีกทุกคนเลยท้องโยบแล้วก็เฮาไอ้บี้
เราจะได้แบบสมาร์ทสมาร์ทอะไรเนาะ
เอาเลยเนาะ
สบายดีมาเด้อ
จะ
แซ่บ
ปิดคลิปแล้วก็สบายดี
ลืม
ไปลืมทุกคนตอนกินข้าวกับการกินข้าว
แม่มันมีตังตะสมทั้งหมด
บ่ส้ม
ซีหมูแซ่บอาสเบิดเยอะเลยยังอิ่มแต่มี
หวาน
เบาหวานกับเบาส้มอยู่นะนี่ ไปกินเฟอร์ให้กระเต็ก เขาใส่มาเต็มปองมันลงละครึ่งหนึง
สัตว์ว่านวลมันมักน้ำเลย
แม่อยู่หัวร้อนนะห้องเคยเลย
ทุกคน
เป็นปอบแน่นอนแล้ว
กินเมงแล้วแล้วก็เราก็สิเฮาไปทางหญ้าทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากสำนี้ก่อน
เจ็บเป็นยางไป พูดตั้มเกยเนาะ
ขอขอบขอบใจที่เข้ามาติดตามและก็รับชมทุกคนเลย
โอ้ยว่ามันเจ็บเจ็บได้บ่
สบายดี